อันนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับ CB 400 เทค 3นะครับคันนี้ ของแต่งเยอะนะครับของแต่งเยอะนะครับคันนี้ ท่อไทเทนะครับทั้งเส้นแล้วก็คาดเครื่องนะฮะ แล้วก็มีการสะบัดอีกนะครับ เกียร์โยงนะครับ คันนี้เป็นทะเบียนเล่มเขียวนะครับ ภาษี ยังไม่ขาด ภาษีหมดปีหน้า65นะฮะ นี่นะครับ รถสวยนะฮะรถสวย ชุดโอนครบนะครับ เรามาดูเครื่องเย็นๆกันนะครับเสียงเครื่อง กุญแจชิปนะฮะ นี่นะครับ เทคเปิดปกตินะครับ นี่นะครับ รอบอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวหลังไม่มีนะครับไฟเลี้ยวหน้า มันต่อมาที่ข้างหลัง เรามาดูเสียงเครื่องกัน ไม่มีสะดุดนะครับวิ่งดีนะครับประมาณนี้นะฮะเสียงมันดังครับ